การจัดเตรียม ดังนั้นการจัดงานในแต่ละปีจะเสมือนหนึ่งไม่ได้ จะต้องมีการเปลี่ยน
สำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งของอบจ.เชียงรายในแต่ละปี แต่ละปีเราก็จะมีการรังสรรค์แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบในสวนไม้งามริมน้ำกกของเราเนี่ยซึ่งเราก็มองว่าในเรื่องของสวนไม้งามหรือดอกไม้เนี่ยไปที่ไหนที่ไหนก็มีการจัดงานค่ะ ความสวยงามของดอกไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองอยู่แล้ว แต่เราจะทำอย่างไรที่เราจะสร้างสวนแล้วก็รังสรรค์ออกแบบสวนของเราเนี่ยให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็เป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากมานะคะ จึงได้มีการใส่ในเรื่องของนวัตกรรม แสงสีเสียง แล้วก็มีการจัดแสดงในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ จัดการแสดงในเรื่องของน้องๆเยาวชนทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายที่ได้มา แสดงออกจัดเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Space นะคะ เพื่อที่จะได้แสดงพลังของเขาให้ประจักษ์ต่อสายตาของนักท่องเที่ยว ธีมงานในปีนี้จะเป็นสวนดอกไม้ที่มีการออกแบบที่มีความเป็นศิลปะ แล้วมีประติมากรรมเป็นองค์ประกอบในขณะเดียวกันในช่วงภาคกลางคืน ก็จะมีการนำเอานวัตกรรม แสง สี เสียง และศิลป์เข้ามาเป็นองค์ประกอบร่วมกัน ภายใต้ธีมงานในปีนี้ก็คือคำอธิษฐานผ่านดอกไม้และดวงดาว ซึ่งในภาษาอังกฤษก็คือ When you wish upon a star แล้วเราก็มีการจัดกระจายงานไม้ดอกอาเซียนเนี่ยออกไปอีก 4 อำเภอ และใน 4 อำเภอท่านก็สามารถกระจายไปเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะ เชิญเข้ามาดูในเพจอบจ.เชียงรายนะคะ ซึ่งในเพจอบจ.เชียงรายเนี่ยจะบอกว่าในสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละแห่งอยู่ที่ไหน และนอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวก็คือสถานที่จัดงานของอบจ.ในปีนี้อยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ มีการจัดแสดงแสงสีเสียงทุกๆคืน การจัดแสดงของชาติพันธุ์ มีการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของดีเชียงรายกว่า 100 ร้านค้า ไปจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วหลังวันที่ 2 กุมภาพันธ์ก็จะมีการจัดเข้าเที่ยวชมสวนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นะคะ ร่วมต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ไปด้วยกันค่ะ